อ่าป้าแนะนำชื่อนามสกุลป้าชื่ออะไรครับ
ทอง ทองคำณรงค์ฤทธิ์
ทองคำณรงค์ฤทธิ์
ณรงค์ฤทธิ์
ครับอ่าป้ามีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรครับ
ความดันเบาหวาน
เป็นความดันเบาหวาน
เออ
ครับ แล้วป้าได้ทานยาหมอ มานานหรือยังครับ
หลายสิบปี
หลายสิบปีนะครับ
Oh my god.
แล้วเป็นยังไงบ้างทานยาหมอ
มันก็ทรงๆตัวนะ
มันก็ทรงๆตัว
อ่า
พอดีครับ แล้วได้มาเจอตัวน้ำมันเก้าชนิดฮะที่ทางอาจารย์รัชนีได้มาแนะนำให้กินป้ากินไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกไขมันมันลด
ไขมันลด
Wow!
เออ
ครับ แล้ว
ไม่เวียนหัว
ไม่เวียนหัว นะครับผม แล้ว เบาหวานเป็นไงบ้างครับ
เบาหวานก็ก็ปกติแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เบาหวานปกติ จากที่กินยาอยู่ยังทรงตัวพอได้กินน้ำมันเก้าชนิดเข้าไปแล้ว ไขมันลด นะเบาหวานปกติแล้วก็ไม่เวียนหัว
ไม่เวียนหัว
ครับแล้วก็หน้าตาผิวพรรณแจ่มใสด้วย
อ่า
นะครับผมอ่าตอนนี้คุณป้าประทับใจตัวน้ำมันเก้าชนิด อ่ามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ก็กินไปเรื่อยๆก็ดีนะ
กินไปเรื่อยๆนะครับอืมครับ โอเคครับขอบคุณ อ่าป้าทองด้วยนะครับ
ทองคำ
ป้าทองคำณรงค์ฤทธิ์
จ้ะ
นะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ
กินแล้วตัวเบา
ครับ
สมองโล่งปลอดโปร่ง
Wow.
เออ
มั่นใจ
หลับสบาย
มั่นใจ
ครับ
แล้วกินแล้วมั่นใจดี
ครับมั่นใจ
อืม
นะครับ
มั่นใจที่ว่ากิน
ครับผม
วันไหนไม่กินก็ไม่หลับ
วันไหนไม่กินก็ไม่หลับ
ยากเลย
ครับ
ก็ก็คนแก่แหละ
โอเค ครับป้าป้าเขาบอกว่ากินแล้วอ่ามั่นใจ หลับสบายดี
หลับสบาย
นะครับ
โล่ง
สมองโล่งดีนะป้าเนาะครับ
โอ้ โอ้
สมองโปร่ง
แล้วเดินตัวเบาไม่ปวดแข้ง
นะครับ
เบาหวานก็ลด
ปวดขา
เบาหวานก็ลดด้วย
เราเดินไม่ ปวดแข้ง
Oh my
นะครับ
ปวดขา
god.
จากที่ เดินปวดแข้งปวดขาตอนนี้เบาปวดแล้ว
เบา
นะครับป้ากินไปได้กี่กล่องแล้วครับ
ก็เกือบสิบกล่องนะก็
กินไปได้เกือบสิบกล่องแล้ว
เออ
สองอันนี้ก็ประมาณแปด
แปดเนี่ยก็เหลือสองกล่องเนี่ย
ครับ
แปดกล่อง
อืมแล้วแล้วหมดหมดนี่ป้าจะสั่งต่อเรื่อย
เรื่อยๆสุดยอด
ก็ต้องสั่งมันแหละ
ๆครับ
<laughs>
ครับผม โอเคขอบคุณมากคร
คัรับ
บ